สวัสดีค่ะ ลานา say สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่ Josh Farmer Market นะคะ ก็คือ ตลาดสดที่คนท้องถิ่นที่นี่เอาสินค้าที่เขาปลูกจากที่บ้านเอามาขายนะคะ ก็คล้ายๆกับเลมอนฟาร์มที่เมืองไทยนั่นเอง วันนี้เราจะมาดูกันว่าที่นี่มีขายอะไรบ้างสินค้าน่าสนใจขนาดไหน ตามมาเลยค่ะ Let's go Lana.
Let's go inside. Let's go see the water.
What do you get, Lana?
I get blueberry.
Josh Farmer Market เนี่ยนะคะ เขาก็จะมีสินค้าที่นำมาขายหลายๆแบบนะคะ รวมไปถึงไม้ดอกอย่างที่เพื่อนๆเห็นในวิดีโอที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยนะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบพวกไม้ประดับพวกไม้ใบสีเขียวก็จะมีเหมือนกันอยู่ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู สำหรับใครที่ชอบซีฟู้ดนะคะ ก็พลาดไม่ได้เลย เพราะว่าที่นี่เขาก็ไปหาสินค้าพวกซีฟู้ดมาขายค่ะ ถึงแม้ว่าเมืองที่โบอยู่เนี่ยจะอยู่ใกล้ทะเลสาบนะคะ แต่ก็ไม่ได้ใกล้ทะเลขนาดนั้น ที่ Josh Farmer Market เนี่ยเขาก็จะไปสรรหาสินค้ามาขาย ถ้าใครที่ชอบทานซีฟู้ดก็มาเลยค่ะที่นี่ ในส่วนนี้นะคะที่เห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยนะคะ ก็เป็นส่วนของไม้ประดับที่โบได้เกริ่นไว้ในวิดีโอในเบื้องต้นนะคะ
Let's go this way.
มะเขือเทศใหญ่มาก
No, this is poison apple for Snow White.
Say มะเขือเทศ
Poison. Mom, this is poison apple for for Snow White.
Keep going, Daddy.
Nut. And these are Brazil nuts. Yeah, it's a Brazil nut.
What is this?
Brazil nut.
Let me see. How do you eat it?
This pecan. Pecan. You have to crack it open. The nutcracker.
Dad, what's this, Dad?
That's a beet.
No, it's onion.
Mommy cookies. Look at those mommy cookies.
No, that's mine.
Chocolate chip banana bread. A B C pie. What is that? Oh.
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นคะ ทำไม Rex ทำท่าตื่นเต้นขนาดนี้คะ อ๋อ Rex เจอพีคานพายค่ะ ของโปรดของ Rex ค่ะเพื่อนๆ
I get lollipop. Milk is right here.
Thai curry empanada เหมือนกะหรี่ปั๊บ
Mm. Smells very good.
เจอดอกไม้สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวซื้อกันสักหนึ่งช่อ Lana, let's pick which one you like. ชอบอันไหน You want the red?
I want purple.
Purple and red?
Yeah, purple and red.
Um this one is too here.
That what's this, Dad?
Look, Mom.
สวยไหมคะ ลานาสวยไหม
Yes, boy.
สวย
Why?
สวยมากค่ะ
Why, my car?
สวยมากค่ะ
Why, my car?
Alright.
Hey, hi everyone. I got this from from Kelly Boot.
The market?
Yeah, the market
Can you can you show me?
Cowboy. Mmm, a lot of color.
เอาละค่ะ เราช็อปในตลาดกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวยังไงจะออกไปเดินดูรอบๆนะคะ เพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาจะให้คนข้างนอกมาเช่าที่ขายของกินแล้วก็ของแฮนด์เมดต่างๆ บริเวณรอบๆตลาดค่ะ ไปดูกันดีกว่าค่ะ
กินอะไรคะ
I'm eating chocolate vampire.
ช็อกโกแลตแวมไพร์ What is it?
It's chocolate vampire with colors.
ช็อกโกแลตแวมไพร์ color สีเกี่ยวอะไรกัน
Now I'm getting hungry. Let's go check out the hot dog over there and maybe some donuts.
Mom, where's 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 my my pink donut? Where's my pink donut, Mom?
Sure. One is going to be three dollars, huh?
Okay.
ได้โดนัทโบราณมาแล้วค่ะ ร้อนๆเลย It's very hot Lana you wanna try it? เดี๋ยวลองกันดีกว่าว่าอร่อยไหมนะคะ
Mommy, this
โอ้ลานามีมีกินลูกกวาดอยู่ เดี๋ยวมามา try. I'm gonna try now because he, her mouth is not available.
Mom, I'm gonna try it.
Let can I try first?
Mm-hmm.
Mmm. This is better than Krispy Kreme. อืม อร่อยมากเลย อร่อยกว่า Krispy Kreme อีกค่ะ ร้อนด้วย You like it?
Daddy, what did what do you order? Daddy สั่งอะไรคะ
This is a Carolina dog.
Carolina dog.
Me.
Hot dog Carolina นะคะ
No.
Okay, let's try.
Could be messy.
อืม How was it?
Mm.
อร่อยไหมคะ
Roy.
อร่อยนะคะ วันนี้ช็อปเสร็จแล้วค่ะ ดูได้ของมาเยอะมาก ทุกอย่างในมือนี้ภายในหนึ่งชั่วโมงค่ะ ยังไงเดี๋ยวขอกลับบ้านก่อนนะคะ แล้วก็ไปลองทุกอย่างที่ซื้อมาวันนี้ค่ะ ไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย
Bye.
ลานา say bye.
Bye.